สวัสดีครับครูชื่อ ตรีภพเหมวิไลนะครับ หรือครูบอย สอนวิชาสุขศึกษานะครับ ในช่วงชั้นที่หนึ่งครับป หนึ่ง ป สอง ป สาม
หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ชีวิตและครอบครัว เรื่องความรักความผูกพันในครอบครัว มาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐานพ สองจุดหนึ่ง นะครับ เข้าใจและเห็นคุณค่าตนเอง ครอบครัว เพศศึกษาและมีทักษะในการดำเนินชีวิต ตัวชี้วัดมาตรฐานนะครับ พ สองจุดหนึ่ง ว หนึ่งทับหนึ่ง นะครับ ระบุสมาชิกในครอบครัว และความรักความผูกพันของสมาชิกที่มีต่อกันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ หนึ่ง อธิบายความรักความผูกพันของสมาชิกในครอบครัวได้ สอง เขียนแผนภาพความรักความผูกพันของสมาชิกในครอบครัวนะครับ เห็นภาพครอบครัวหนึ่งนะครับ มีพ่อมีแม่มีลูกนะครับ ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแจ่มใสกันเลยนะครับ อีกภาพก็เช่นกัน ก็คือมีพ่อมีแม่มีลูก ที่มีความยิ้มแย้มแจ่มใสอีกเช่นกันครับ เห็นไหมครับ ในภาพนะครับมีใครบ้าง จะประกอบไปด้วย พ่อแม่ลูกนะครับ ต่อไปว่าคนในภาพกำลังทำอะไรอยู่ เห็นไหมครับ เขากำลังหยอกล้อกัน พูดคุยกันนะครับ อย่างมีความสุขเลย นักเรียนเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกอย่างไร เห็นนักเรียนก็จะเห็นแล้วก็มีความสุขตามนะครับ ถ้าต้องการให้สมาชิกในครอบครัวมีความรักความผูกพันกันเนี่ย นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ คือลูกนะครับต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะครับ ผู้ปกครอง อยู่กับใครก็เชื่อฟังคนนั้นนะครับ แล้วก็ภายข้างนอกก็ภายนอกนะครับ ก็เชื่อฟังผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์นะครับ ส่วนพ่อแม่นะครับก็คือดูแลเอาใจใส่ลูกและให้ความรักลูกนะครับ นักเรียนนะครับคิดว่าครอบครัวที่ดีเป็นอย่างไร นะครับ ครอบครัวทุกคนนะครับ ถ้าเกิดคนในครอบครัวรักกันหมดทุกคนเนี่ยครับจะทำให้เป็นครอบครัวที่ มีความสามัคคีนะครับแล้วก็จะมีแต่ความสุขแต่ถ้าทุกคนในครอบครัว ไม่มีความรักใคร่สามัคคีกันครับก็จะไม่มีความสุขนะครับเจอหน้ากันก็ไม่ค่อยอยากจะมองกันหรือก็ไม่ค่อยอยากคุยกันนะครับเห็นหรือเปล่าครับมันก็จะไม่มีความสุข ถ้าทุกคนในครอบครัวมีความรักและความผูกพันที่ดีต่อกันก็จะส่งผลให้ทุกคนในครอบครัวนะครับ มีความสุขรักใคร่สามัคคีกันนะครับ แล้วก็มีแต่รอยยิ้มให้กันนะครับทุกวันก็ตื่นมาอย่าง ร่าเริงแจ่มใสนะครับ เรามาดูนะครับแนวทาง ปฏิบัติต่อครอบครัวนะครับเพื่อสร้างความรักและความผูกพันในครอบครัวนะครับ เห็นไหมครับ ลูกครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นแม่หรือพี่หรือน้องครับเวลาเจ็บป่วยนะครับก็มีคนมาดูแลนะครับไม่ได้ปล่อยให้อยู่คนเดียว อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นอ่าหลังจากเล่นของเล่นเสร็จแล้วก็จะช่วยกันเก็บอย่างมีระเบียบนะครับ อ่า ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมหรือว่าอะไรสนุกๆนะครับ นะครับเวลาน้องร้องน้องร้องหรือสมัยก่อนเราเป็นเด็กเราร้องอาจจะมีแม่คอยโอบกอดคอยปลอบโยนให้อยู่ตลอดนะครับ ส่วนเด็กๆนะครับเมื่อเจอ ญาติผู้ใหญ่นะครับ ก็มีความเคารพนะครับก็ต้องกราบไหว้ท่านนะครับ ส่วนตอนที่เราอยู่กับแม่เห็นไหมครับเรากอดแม่แม่กอดเรานะครับเห็นไหมก็จะมีแต่ความสุขนะครับ อ่าทีนี้มาดูเรื่องน่ารู้ในวันครอบครัวนะครับ วันครอบครัวเนี่ยประเทศไทยเรากำหนดให้วันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีนะครับเป็นวันครอบครัว ซึ่งในวันดังกล่าวนะครับสมาชิกในครอบครัว จะรวมตัวกันเพื่อมาเคารพพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับและทำกิจกรรมร่วมกันนะครับวันนี้นะครับครอบครัว หลายๆครอบครัวเลยครับก็จะมีความสุขนะครับ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันกินอาหารร่วมกันทำอะไรหลายๆอย่างที่ ทำให้ครอบครัวเนี่ยเป็นปึกแผ่นนะครับมั่นคงนะครับและมีแต่ความสุข ทีนี้นะครับ ครูจะมีเกม มาเลือกข้อความที่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวดูซิว่าข้อความแต่ละข้อความเนี่ยที่ขึ้นอยู่เนี่ยครับข้อความไหนผิดข้อความไหนถูกนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวครู ทิ้งไว้ให้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะครับ อ่าอันไหนกันนะครับที่มันมีกากบาทขึ้นด้านหน้านะครับอันนั้นก็คืออันที่ถูกต้องนะครับอย่างกากบาทซ้ายมือแรกนะครับหลานๆสวัสดีปู่ย่าเมื่อกลับจากโรงเรียน ต่อมานะครับหนิงและครอบครัวชอบออกกำลังกายด้วยกันบ่อยๆนี่ก็เป็นเรื่องดีนะครับ ถัดมานะครับแม่ทำเค้กวันเกิดให้พ่ออันนี้ก็ พ่อกลับมาก็มีความสุขนะครับพ่ออยู่บ้านก็มีความสุข ต้นช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้ในบ้านครับเห็นไหมก็ช่วยพ่อเรา แล้วก็แม่หอมแก้มลูกเมื่อสอบ ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับเห็นไหมโอ้โหบางคนก็อาจจะได้หอมแก้มด้วยแล้วก็ได้รางวัลด้วยนะส่วนข้อความที่เราไม่ได้กากบาทนะครับ ก็คือข้อความที่ไม่ถูกต้องนะครับเช่นพี่ชายนะครับไม่ควรกอดน้องสาวครับหรือ ถ้า ห่างกัน เยอะๆนะครับ บางคนก็ห่างกันมากมายเลยนะครับอายุนะครับก็กอดกันนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนน้อยชอบพูดจาเสียงดังใส่พี่ชายนี่ก็ไม่ดีนะครับ ส่วนเอกปล่อยให้น้องร้องไห้งอแงอันนี้ก็ไม่ดีนะครับ เมื่อน้องงอแงเราก็ควรไปปลอบน้องนะครับ อันนี้นะครับเรามาดู คำถามทบทวนความเข้าใจนะครับ ข้อหนึ่งนะครับความรักและความผูกพันในครอบครัวเนี่ย มีความสำคัญอย่างไร และข้อสองนักเรียนสามารถสร้างความรักและความผูกพันในครอบครัวของตนเองได้หรือไม่ครับ ข้อหนึ่งเฉลยแล้วนะครับ ทำได้นะครับมีความสำคัญ คือช่วยทำให้ครอบครัวอบอุ่นรักใคร่สามัคคีกันนะครับ ข้อสองนะครับก็คือได้ โดยเอาใจใส่ซึ่งกันและกันพูดจาดีต่อกันนะครับให้ความเคารพกันและทำกิจกรรมร่วมกันเสมอๆ สรุปนะครับ แนวทางปฏิบัติการสร้างความรักความผูกพันในครอบครัวก็คือการเอาใจใส่สุขภาพซึ่งกันและกันนั่นเอง นะครับช่วยกันทำงานบ้าน ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอนะครับอย่าลืมนะครับอย่างสม่ำเสมอ ก็คือว่านานๆทำทีก็ รู้สึกว่ามันยัง ไม่ค่อย จะผูกพันกันเท่าไหร่นะครับทำบ่อยๆนะครับพูดจาไพเราะต่อกันนะครับให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะครับ และแสดงความรักระหว่างกันด้วยการสัมผัสครับ ความรักความผูกพันของสมาชิกในครอบครัวเนี่ยทำให้สมาชิกในครอบครัวนะครับมีความรักใคร่กันสามัคคีปองดองกันครับและครอบครัวนั้นๆนะครับจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ